กะก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับผมกะ มาไว้อาลัยให้แม่พนมไพรนะครับผมซึ่งเป็นแม่อ้ายนาวินนะครับผม กะพวกผมกะเป็นตัวแทนจากช่องบักมาดอีกแล้วนะครับผมผมสิยืน สงบให้1 นาทีนะครับผม ครับ กะ ฝากไปถึงอ้ายนาวินนะครับสู้ๆนะครับผมอย่าคิดหลายนะครับผม กะแม่พนมไพรกะอยู่เทิงสรวงสวรรค์นะครับผมเพิ่นกะสิยิ้มเปื่อยๆอยู่แหล้วครับผมว่าลูกชายเพิ่น เฮ็ดได้ดีกะ สู้ๆนะครับผม
สวัสดี แม่นางเด้อนี่เด้อเฮ็ดกับข้าวให้หลานก่อน เฮ็ดลาบเฮ็ดลาบ
ครับพี่น้อง เอาเนื้อไปลวกครับผมพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดลาบกินนะพี่น้อง นะครับผม ได้ซอยเนื้อเรียบร้อย พบกับแม่นางนะครับผม
ย่านั่นนะ
ย่านาง
ย่าจ๋า
ย่าจ๋าย่าจ๋าครับผม <laughs> ย่าจ๋าครับผม
ย่าจ๋า
ไปเบิ่งตอนปรุงกันเลยครับตอนนี้ลวกอยู่ นี่นะครับผม ย่าจ๋าก็ทำการปรุงนะครับผม นี่ครับพี่น้อง บีบบักนาวใส่ นะบักนาวแกะเม็ดออก นะครับ บีบบักนาวลงไป นี่ครับผมใส่หัวหอมเข้าไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่หมกพริกข้าวคั่วนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันตอน เอาใส่ถาดด้วยพี่น้องพี่น้องครับกระทำการปรุงแล้วนะครับผมเปิดเทเลย ครับผม ครับผมโอ้ยน้ำ โอ้ยสีสันพี่น้องโอ้ยเฮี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 ย
โอ้เฮียครับ
จัดไป กราบสวัสดีครับผมพบกับบักมาดอีกแล้วนะครับผม
ครับสวัสดีครับพบกับเฟิร์สอีกแล้วนะครับผม
มื้อนี้ได้ยังกินเฟิร์ส
ได้ลาบหมูครับ
ครับผมลาบหมูมื้อนี้ก็ลาบหมูมีน้ำนะครับผมเอาไว้ซดน้ำ
แมนอยู่ครับ
ก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับผมกับแม่พนมไพรนะครับผม ก็มื้อนี้ก็ใส่ชุดดำนะครับผมมาให้เกียรติเพิ่นนะครับผมมากิน2คนครับตีไปขายปลาเนาะครับบ่ว่างมากับข้าวเหนียวคือเก่าครับผมฮ้อนๆเลยหิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย
จัดครับจัด
จัดพี่น้อง ครับ แม่พนมไพรก็อยู่สบายเลยเนาะอานาวินก็บ่ต้องคิดหลายเด้อครับผม อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าครับผมเป็น FC อ้ายนาวินนะครับผม จัดไปฮะ จัดไปคำแรก
จำน้ำครับ
เปิดเลยเปิด พี่น้องมะเขือ
ตัวครับ มาด้วยครับมากินกัน
มะเขือหวานหวานพี่น้อง มันแบบหวานป่ะ
หวานอย่างนี้ครับ
คักอีหลีว่ะ ดาบมีหนัก
ครับเขาข้ามมันง่ายนะครับ
ครับผม
ข้ามมันง่ายกินมาแสบครับ
จำเบ๊ะลงไป จาน
แซ่บหลายครับ
เขือหวานหวาน จักยังดำๆติดเขาพี่น้อง เปิด มันมี FC ขอไหมล่ะพี่น้อง พี่มาดกินดังกว่านี้ผมให้คลิปกินดังไปเลยที่พี่น้องยังว่าผมกินดังกว่าพ่อบอกโอ้ย เทื่อหน้าผมสิซื้อไมโครโฟนมันหย่ำใส่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันขอคลิปนี้ผมก็สิจัดให้อีกเทื่อ
จัดแม่ครับจัดให้ได้เลย
มา เอา อืม อืม อืม
มีคนป่าครับพี่น้อง
อืม อืมขอเลย
โยกเข้าไปหัวโยกเข้าไป
โยกไป มากบ่พี่น้อง หลังพ่อบ่พี่น้อง
เฮ็ดหลายแต่ก็ได้อยู่ครับ
ขอลง นะฮะจัดให้แล้วเด้อครับตามคำขอ อย่าดราม่าเลยพี่น้อง
แซ่บจนหายครับ
เผ็ด
ตัว ตอนอยากกินน้ำนะครับเผ็ด
แซ่บหลายเนาะ น้องขอไปเด้อเขามันมีหยังบ่ฮู้ดำๆ <coughs> อ้าย หน้ากวนแก่น
แซ่บอีหลีเด้อครับ
ยังบ่ แซ่บครับ จ้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะมีเพียงเท่านี้เด้อผมกะกราบขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมมากนะครับผม อิ่มแล้ววันนี้
คำถ่ายครับ
มาก็ขอบคุณหลายๆแล้วผม Facebook ของผมทั้งสองก็อยู่หม่องนี้แล้วครับผมกะแสดงความเสียใจกับแม่พนมไพรด้วยนะครับผมนาวินสู้ๆด้วยครับผมบ๊ายบาย